สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีเรื่องที่ขำไม่ออกมาบอกเพื่อนๆอีกแล้วครับ สืบเนื่องมาจากการลงคลิปต้นอะโวคาโดเมื่อ 2-3 วันก่อนนั้น แล้วก็มีเพื่อนถามมาว่าที่เห็นอยู่ในคลิปนั่นมันเป็นอะโวคาโดพันธุ์อะไรกัน ซึ่งผมก็ตอบไปตามจริงว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แรกเริ่มเดิมทีก็ลูกสาวชอบทานอะโวคาโดพันธุ์แฮช ผมก็ขวนขวายหาพันธุ์แฮชมาปลูก และก็ตะเวนรอบทั่วสารทิศ และก็ได้จากคนขายพันธุ์ว่า บอกว่านี่แหละครับ พันธุ์แฮช 100% และผมก็มั่นใจคนขาย ก็เลยซื้อมาปลูก ก็ปลูกด้วยความรักความทนุถนอม ใช้เวลา 3 ปีกว่า พอมันออกลูกออกมาแล้ว จึงรู้ว่านี่มันไม่ใช่แฮช แต่ถึงจะไม่ใช่แฮช แต่ปรากฏว่าผลของมันก็มันหวานน่ารับประทานทีเดียว นำไปฝากเพื่อนๆ หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อย มันหวาน แม้บางคนไม่เคยทานอะโวคาโดมาก่อนเลย ก็ยังชมว่า หวานดี อร่อย กรอบ มัน จากนั้นผมก็ไม่เคยตั้งคำถามหรอกครับว่า นี่มันอะโวคาโดพันธุ์อะไรกันแน่ เมื่อนำมาโพสต์โชว์ใน TikTok แบบนี้ก็เป็นเรื่องมีคำถามมา ซึ่งผมก็ขำๆ ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆ สมาชิกที่สอบถามกันมาด้วยความอยากรู้จริงๆนะครับ และก็ใคร่ขอถือโอกาสนี้โยนคำถามนี้ไปให้กับเพื่อนๆใน TikTok ของผม หรือผู้รู้ช่วยให้คำตอบทีหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับผมแล้วอาจจะไม่ซีเรียสอะไรมาก แต่ถ้ารู้ก็ดี จะได้แนะนำเพื่อนๆว่าพันธุ์นี้มันอร่อย เพราะความสุขของเกษตรวัยเกษียณแบบผมนั้น มันไม่ได้อยู่ที่ผลของมัน มันมีความสุขตั้งแต่เราได้คิดหาพันธุ์ที่จะมาปลูก และก็มีความสุขที่ได้ปลูก ได้ดูแล ได้บำรุงรักษา มีความสุขที่ได้เห็นมันเติบโต จนออกดอกออกผล สวยงามอย่างที่เราตั้งใจไว้ จะว่าไปแล้วการปลูกต้นไม้ก็เหมือนการเลี้ยงลูกสาวนั่นแหละครับ เมื่อเขาเกิดมาแล้ว เราก็ดูแลบำรุงรักษา ทนุถนอม ให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ เป็นคนดีของสังคม ตอนนี้ก็พิสูจน์ชัดแล้วว่า เขาหวาน เขามัน เขาอร่อย ผมก็เลยทำการขยายพันธุ์จากเมล็ดที่เราทานกันยกใหญ่เลยครับ ตอนนี้ปลูกกันแทบจะเรียกว่าเต็มสวนแล้วครับ